ลูกสาวของฤทธีอยู่ตรงหน้ายาย แต่ยายกลับจำเธอไม่ได้เลย
ดีแล้วครับที่คุณจำเธอไม่ได้ ยังไงคุณก็ไม่ยอมรับในความสัมพันธ์ของผมกับฤทธีอยู่แล้ว แล้วทำไมคุณถึงรู้สึกรู้สากับเรื่องของจูฮีหรือว่าฤทธีด้วยล่ะครับเพราะอะไร ฤทธีเป็นภรรยาของผมเสมอและจะเป็นต่อไปและจูฮีก็คือลูกสาวของเรานะครับ
คุณเซน ได้โปรดฟังฉันก่อน
คุณเซนเหรอ ทำไมคุณอาจจะเรียกผมว่าคุณเซนล่ะฮะ เมื่อห้าปีก่อน ไม่มีวันไหนเลยที่ผมไม่พูดกับจูฮีถึงแม่ของเธอนะครับ ผมได้แต่บอกเธอว่าแม่ของเธอรักเธอมาก ตลอดวัน และคืนที่ผ่านไป ผมปลอบใจลูกสาวที่เศร้าโศกของผม และทำให้เธอหวังลมๆแล้งๆว่าแม่ของเธอจะต้องกลับมา เธออาจจะถามแม่หนูอยู่ไหนเมื่อไหร่จะกลับมาแต่จากนั้นยายของคุณก็อ้างว่าคุณตายแล้วและเธอก็หายตัวไปหลังจากนั้นคุณรู้ไหมว่าผมต้องเจออะไรบ้างนะฮะคุณเข้าใจที่ผมพูดไหม
คุณเซนคะคือ
ช่างมันเถอะนะ จูฮีต้องเสียใจแค่ไหนคุณไม่มีทางรู้หรอก คุณไม่ละอายบ้างหรือไงที่พรากเด็กผู้หญิงไปจากแม่ของเธอได้ ผมย้ายไปชาดิกากับจูฮี ผมไปอยู่ที่นั่นได้ห้าปีแล้วนะ แล้วเมื่อไหร่ที่มีคนเคาะประตูผมก็จะคิดว่า คนที่มาต้องเป็น ฤทธีภรรยาผม แต่คุณก็ไม่เคยกลับ บางทียายคุณคงไม่ปล่อยให้คุณกลับมาเน่ะ ยิ่งไปกว่านั้น วันนี้คุณเจอผมหลังจากห้าปีแต่ไม่ใช่ฐานะภรรยาแต่เป็นผู้ช่วยของดาราหนังน่ะ คุณปฏิเสธที่จะจดจำผม งั้นก็ไม่เป็นไรแต่คุณจำผมไม่ได้แต่ว่าคุณน่ะทำเป็นจำจูฮีไม่ได้ด้วยคุณไม่รู้จักลูกสาวของตัวเองเลยหรือไงกันนะฮะ ทำไมคุณทำแบบนี้กับผม ทำไมคุณไม่บอกผมว่าคุณยังไม่ตายอย่างน้อยเราก็จะได้ไม่ต้องเสียใจที่เสียคุณไป ทำไมคุณทำให้เราเชื่อว่าคุณตายไปแล้วล่ะทำไมคุณทำแบบนั้นทำไมคุณทำแบบนั้นฤทธีบอกผมมาทำไม
ฉันแค่ต้องการหาปฏิมา ฉันจะได้จัดการทุกอย่าง ฉันจะบังคับให้เธอพูดความจริงให้ได้
เธอไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะสิวัม เธอไม่ใช่ฤทธีสิงหา หลานสาวฉันฤทธีเสียชีวิตไปเมื่อห้าปีก่อน ฉันเจอเธอได้ปีครึ่งเท่านั้นเธอถูกไฟคลอกทั้งตัวใบหน้าของเธอเกินกว่าจะถูกจดจำได้ฉันเลยผ่าตัดให้เธอและได้มอบ ใบหน้าฤทธีให้กับเธอ สิวัมนี่ไม่ใช่ฤทธีภรรยาของเธอเธอก็คือ
ว้าว เยี่ยมไปเลยเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากคุณหมอปฏิมาเยี่ยมคุณไม่ใช่แค่เป็นหมอที่เก่ง แต่ยังเป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งอีกด้วยนะเนี่ยนั่นเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเลยสุดยอดเลย คุณพยายามจะบอกว่า ผู้หญิงที่ยืนตรงหน้าผมไม่ใช่ฤทธีอย่างนั้นใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ คุณว่าอะไรนะผู้หญิงคนนี้เธอดูเหมือนฤทธีไม่มีผิดแล้วก็เรียกคุณว่ายายเธอไม่ใช่ภรรยาผมอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะบอกผมมาสิ หมอปฏิมานี่ไม่ใช่ในหนังนะ นี่มันชีวิตผม นี่มันเกี่ยวกับชีวิตลูกสาวผมเกี่ยวกับชีวิตของเราคุณหลอกให้ผมเชื่อเรื่องตลกของคุณไม่ได้หรอก คุณบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ฤทธีสิงหาใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเธอเป็นใคร บอกมา บอกมาสิ
นั่นเสียงใครกันนะฮะ
สิทธิ สิทธิโจชี คุณได้ยินไหม ฉันคือสิทธิโจชี
สิทธิ โจชี
สิทธิโจชีผู้หญิงที่เคยอยู่ในบ้านเล็กๆที่บ้านเช่าบุรันดาเร เมื่อประมาณปีครึ่ง ได้เกิดเหตุที่น่าเศร้าขึ้นกับฉันฉันถูกไฟคลอกฉันถูกเผาทั้งตัวฉันร้องครวญคราง ด้วยความเจ็บปวด ฉันมาเจอกับยาย ในสภาพที่เลวร้ายมากยายช่วยชีวิตฉันไว้และมอบชีวิตใหม่ให้กับฉันและมอบตัวตนใหม่ให้กับฉัน ตัวตนของฤทธีสิงหา
ผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นฤทธีสิงหา ความจริงแล้วก็คือสิทธิโจชีงั้นเหรอ
คู่รักคู่แค้น ทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที